ให้กินเปล่า
เอาตรงนี้แล้วกันนะ
เอากูเก่งในสารเปล่า ย่าให้เก่งสารเปล่า
อ่ะ อ่ะมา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  อ่ะมาแล้วพร้อมกันเลยเด็กๆด้วยแล้วน้องๆไม่เป็นไรหรอกไฟมันในนี่
ปิดพัดลมก่อนดิ
เด็กๆมาลูกมาดำมาดำมา
จุ๊บ ปิดพัดลมก่อนดิ
กินอย่างนี้นะ
ไอ้หาปิดพัดลมก่อนดิ
นี่ อยู่เนี่ยเพื่อนทุกคน
อ่ะ พ่อพี่เดี๋ยว
นี่ผมครับ
อ่ะโอเค
พอพอพอ
ถึงจุด โย อ่ะมาลูกมามาด้วยมาด้วยมาด้วยเดี๋ยวจะได้เป่าเค้กกินในโรงครัวนะคะ อ่ะมา ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพุ่งอ่ะเป่าแล้วเป่าแล้วเป่าแล้วนะคะ อ่ะ ก็
เดี๋ยวย่า
ขอบใจทุกคนนะคะลูกๆทุกคนนะคะ ครูเนี่ยไม่หวังอะไรมากเลยหวังให้ทุกคนเป็นคนดีของครอบครัว ย้ำเลยนะเป็นคนดีของครอบครัวก่อนแล้วก็เป็นคนดีของสังคม แล้วถึงจะทำให้ประเทศชาติเจริญสังคมเจริญ จำไว้เลยนะว่าถ้าสังคมจะเจริญและมีความสุขอยู่ดีได้เนี่ยมันเกิดจากตัวใคร ตัวเราเองนั่นแหละจำไว้เลยเป็นคนดีคิดดีทำดีได้ดีแน่นอนช้าอาจจะเห็นผลช้าแต่ว่ามันชัวร์นะคะจำไว้เลยว่าแล้วเราอยู่เงี้ยต้องรักกันรักช่วยเหลือกัน
เดี๋ยวย่า
รักกันไหมเนี่ยรักกันไหม
เดี๋ยวย่าไปพรคุณเก่ง
รักกันนะคะก็ขอให้ทุกคนนะคะ โชคดีตลอดไปนะคะแล้วก็เป็นคนดีตลอดไปเป็นคนดีของครอบครัวและสังคมตลอดไปขอบใจลูกๆทุกคนนะลูกนะที่เป็นนักรบวัฒนธรรมจนถึงทุกวันนี้ตลอดไปเรื่อยๆนะคะอ่ะไปโชคดีค่ะโบโบโบเอาไปให้ Google แบ่ง